สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้อยู่กับคุณเอเนาะ ครับผมก็ วันนี้จะมารีวิวรถ MSX อันนี้เป็นตัว ปีไหนนะ
เมื่อ2 ปี 2-3 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วเนาะ ยังไม่ใช่ตัวใหม่อีกทีเนาะ
ไม่ใช่ครับ
โอเคครับรถคันนี้แต่งสวยมากเนาะ ก็เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนี่ครับ ท่อนี้เป็น Yoshimura เนาะ
Yoshimura ครับ
แล้วก็โอ้โหดูทำมาเต็มมากเลย ดูท่าจะหมด
แต่ภายนอก60,000กว่าแล้วครับ
ได้อะไรนะ
แต่งเฉพาะภายนอกแล้วก็
อ๋อแต่งภายนอก
ถ้ามีก็มีเม็ดอย่างเดียวที่ว่าที่เปลี่ยน
ครับเป็น ปุก Brembo นี่
ปั๊ม Brembo
ครับ MSX หล่อมากเลย
คันนี้หล่อจริง
นี่ครับแต่งเต็มมากนี่ปั๊ม Brembo นี่ของแท้เลยเหรอ
ของแท้ ครับ
โอ้ เดี๋ยวไล่ทีอย่างนี่ oil cooler ใช่ป่ะ
oil cooler คือติดสวยงามครับ
ติดสวยงามครับแปลว่าไม่ได้ใช้จริงๆใช่ป่ะ
ไม่ได้ใช้แต่ว่าถามว่าน้ำมันออกไหมถ้าสมมุติว่าสายถักที่เราทำอยู่อะ
อ๋ อ ครับ
ถ้าสายถักมันหักก็น้ำมันออก
นี่ก็โอ้โหแต่งเต็มจริงๆครับคันนี้ ข้างล่างนี่เต็มชุดครับ มีกัดแข้งด้วยแล้วก็มีโอ้โหนี่ เป็นไทเทเนียมด้วยเนี่ย
ครับ
พ่นเงาสวยเลยครับ
ตัวนี้ใช่ไหมเป็นตัวเดิม
ตัวนี้ครับสปริงนี่
แล้วก็ไปกลึงครับ อ๋อใช่ครับไทเทเนียมแล้วตัวนี้มันหายังไม่มีครับเพราะว่า
ไทเทเนียมจริงเลยเหรอ
ใช่ครับ
สปริงไทเทเนียม
อันนี้ 700เฉพาะสปริงสี่คู่นี้ก็ เดี๋ยวนะร้านตรง เพราะว่าผมแต่งร้านตรงมา ก็ เท่าไหร่อะ400 400นะ400ประมาณเพราะว่าตัว
สี่อันใช่ไหมครับ
สี่อันเนี้ย
สี่อัน400 <coughs> นี่ครับมาเต็มชอบ 46 ด้วยเหรอครับ
อะไรนะครับ
ลอสซี่ชอบลอสซี่ด้วยเหรอเห็นติด 46ก็
ใช่ใช่ มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่หรอกเพราะว่า146เนี่ยมันเป็นเลข ที่สติกเกอร์มันส่วนมากจะเป็น46
อ๋ออาจจะยังก็ถามนิดนึงครับว่า แต่งมาทั้งหมดกี่บาทครับ
เอาแบบว่ารวมหมดเลย
รวมหมดเลยอะที่แต่งมาเนี่ย
เพราะว่าเข้าออกเข้าออกก็ประมาณ60,000กว่า
60,000 กว่าบาท
ใช่
นี่เรา ถ่ายทำที่ไหนไม่ถ่ายนะดู
นี่ดูไฟ
<laughs> ตำรวจรอบคันเลย
ดูไฟก่อน
นี่ครับไฟ
ดูไฟตัวนี้ได้ <coughs> มีไฟเทค
นี่โอ้โห
เป็นไฟ
โอ้ยขับตอนกลางคืน
คือ3 เวอร์ชันอันนี้เฉพาะไฟแต่งมาที่อ่อนนุช
เท่าไหร่ครับ
3,500
3,500นี่คือได้ชุดนี้เลย
เบ้าทั้งเบ้าเลยครับ
โปรเจคเตอร์นี่มันของเดิมปะ
ใช่ ใช่ไม่ตัวใหม่
อ๋อตัวใหม่เลยแล้วก็
ใช่
<coughs> มีไฟอันนี้ด้วยปะ
คือเราสามารถ มีครับ
ไฟพามา
ไฟผ่าหมางไม่มี
ไม่มีเนาะอันนี้ปุ่มอะไรครับ
อันไหนอันนี้คือสวิตช์ที่เราจะทำอะไรตัวนี้
อ๋อเป็น
เป็น
อันนี้
ให้มันกระพริบ
อย่าเดี๋ยวตำรวจเห็น <laughs> รีบปิดก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่เอา
<laughs> ล้อเล่นครับอยู่สอนอทองหล่อเนี่ยรีวิว <coughs> แล้วก็ อันนี้ก้านเบรกนี่เป็น
เป็นก้านเบรกของตัวมาตัวกับตัว
Brembo อันนี้เท่าไหร่ครับชุดนี้นะ
ตัวนี้ พันตอนนั้นพันเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่พัน
อ๋อตัวเฉพาะตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วตัวนี้นี่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตู้ปลาเขาเรียกตู้ปลาจะประมาณ2,000 แต่ว่าผมจะไปอยู่ในเพจกันผมจะซื้อเหมารวมเลย
อ๋อ
คือว่าตัวชุดเนี้ย ผมซื้อมาได้1,800
แล้วก็ไอตัวนี้แหละครับ ตัวเบรก
ตัวเบรกผมจำไม่ได้แล้ว
ไล่น็อตอะไรพวกนี้นี่ประมาณกี่บาทครับ
ไล่น็อตนี่ตัวละ30
30
ตกตัวละ30แล้วก็อันนี้ตัว กันโชคตัวนี้ 800 ใช่ครับตัวนี้ 800
กันโดนโชคเนี่ยเนาะ 800 <coughs> ผมว่าถ้ามันพลาดมานี่เสียดายตัวนี้มากกว่าตัวนี้ <laughs> แต่ว่าก็ดีครับกันไว้
มันใช่มันแต่ถามว่า มันดีมันกันเอาไว้ไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางที
แล้วก็พวก oil cooler นี่เท่าไหร่ครับ
ออย 2,500ครับ
2,500แล้วก็มีแฮนด์นี่อีก
แฮนด์ตัวนี้ พันกว่าบาท
1,000 กว่าบาท
แต่ตอนแรกจะใช้ของ Roblox แต่ว่า Roblox ไม่ดีเพราะว่า Roblox มันไปมันเป็นข้อครับ
เอ๊ะ ทำไมกระจกมีข้างเดียวหรือว่า
มันหล่น
อ๋อมันหล่น
คว่ำแล้วไปที
อ๋อ ล้มเหรอครับผม
ล้มครับ
โอ
นี่ก็ล้มไป2
้
ทีแล้วแต่ว่าผมติดใหม่หมดแล้ว
ล้มเพราะว่าอะไรอะครับ
ถนนลื่น
โอ้เส้นนี้ปะ เส้น
เลิศสิน
เลิศศิลป์เส้น
พระราม3
จะบอกเส้นนี้ไหมก็ลืม
เนี่ย ยางนี่ตัวนี้
โอ้
แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ผมจะเปลี่ยนละ
จริงบ้านเราถนนมันลื่นอยู่แล้วเจอเนี่ยอย่างหน้าทองหล่อเนี่ยคือถนนนี่ลื่นเหมือนกันนะ
ใช่ แต่ไม่เท่าไหร่นะ
<coughs> แล้วท่อคู่นี่ทำมันเท่าไหร่ครับ
พอคู่ 4,500 ร
รวมท่อรวมปลาย
วมไปถึงปลายเลย
โอ้มันเดินคอท่อใหม่ตรงนี้ยาวเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ใช่ครับ
อ๋อเป็นยาวมาถึงนี่เลย
ใช่ครับ
แล้วพวก อ่าอันนี้แหละครับไอ
ตัวนี้
<coughs> สวิงอาร์ม
เป็นของมันเลย MXX
อ๋อแต่พ่นสีปะ
ไม่พ่นครับ
เอาสีเดิมมันเหรอครับ
เป็นสีเดิมมันไม่ใช่หมายถึงว่ามากับรถนะหมายถึงว่าเป็นของที่เขาแต่งมาของ MXX เลยก็ประมาณตอนนี้
อ๋อมันเป็นสี อ๋อ
2,500 ร้านเจ๊หมวย
ครับ
ร้านเจ๊หมวยเซนหลุย
หนุ่ย Racing Project ก็ แล้วก็ท้ายสั้นนี่เท่าไหร่ครับ
ท้ายสั้นนี่ผม ตอนนั้น พัน ไม่ถึง1,800 800 800กว่าบาทแต่ว่าผมมาคิดมาดัดแปลงคือใช้ตัวนี้มา
ครับ แล้ว
เพราะว่า
มัน
ต้านลม
จะถามนิดนึงมันกันดีดได้อยู่ปะ
ถามว่ากันดีได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันยังแลบอยู่นี่เนาะ
ใช่ใช่
เราจะถามว่า <coughs> ใส่ท่อคู่เนี่ยรู้สึกว่าความเร็วมันตกไหมครับ
ตกครับ
ตกนี่ช่วงรอบต้นรอบกลางรอบปลายไหมครับหรือว่า
ออกตัวเนี่ย
ออกตัวนี้วูบไหม
ออกตัวไปเลย
ออก
ออกตัวกระเด้ง
กระเด้ง
คือออกตัวผมจะเน้นออกตัว
ครับแล้วรอบปลายนะครับปิดปลายนี่มันจะช้าลงไหม
ช้า
ช้าใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าหนึ่งมันเป็นท่อคู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็น
ลมมันโล่ง
กลมมันโล่งใช่มันไม่มีป้อง ถ้ามีป้องเพราะว่าผมเคยไปให้เปียกเซอร์วิสที่
อ๋อ ไอ้ บ้องอ้อยใช่ป่ะ
ใช่ป้องอ้อยพวกนั้นผม
บ้องอ้อย
ไปทำถ้าทำตรงนั้นได้ก็
ต้องกักเหมือนกักลมไว้อย่างงี้
แต่ว่าผมจะไปว่าไปทำไอ้ไททานิกไอ้ไทเทเนียม ไอ้เนี่ย
อืม
ชุดเนี้ยแต่ว่า ถามว่ามันได้อะไรไหมผมก็คิดว่าท่อเก่าผมคนจะซื้อต่อเยอะนะเพราะว่ามันหมดแล้วอ่ะมันหมดทรงนี้มันหมดแล้วทรงที่ทำตอนนี้ที่ว่าพวกนี้
ครับ ก็คันนี้พอเปลี่ยนท่อมาเนี่ยวิ่งได้สุดเท่าไหร่ครับ
อันนั้นยังไม่ทราบเพราะผมไม่ถึงวิ่งถึงขนาดนั้น
โอ้100 110 120นี่ถึงไหมครับ
120ได้สบาย120ได้สบาย
120 แต่งหมดไปเยอะเนาะ60,000 กว่าบาท
60,000 กว่าบาทนี่เข้าออกว่าสวิตช์ไฟผมในเรื่องไฟครับระบบไฟ
อืม
ในเรื่องระบบไฟที่บอก
แล้วล้มมานี่ก็ต้องมาซ่อม
ล้ม 3 รอบแล้วครับแล้วหายไปทีหนึ่งด้วย
อ๋อ แล้วก็ต้องมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ว่าเรามีการล้มอยู่เนาะ
มีการล้มมันช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะมากๆเนี่ยไม่ว่าเราจะใส่ตรงไหนก็แล้วแต่แต่จริงๆต้องใส่ท้ายด้วย
การล้มช่วยได้ใช่ไหม เยอะเลย ข้างหลังน่าจะใส่ด้วยเนาะ
ใช่ข้างหลังน่าจะใส่แต่ผมยังไม่ได้ใส่เพราะว่าหนึ่งผมหาซื้อตัวนี้อยู่
อ๋อ
ตัวเนี้ย ต้องไปกลึงมาใหม่
โอเค
ตัวนี้มันมีแต่อันสั้นอันนี้มันยาว
ก็เดี๋ยวรีวิวสั้นๆเนาะ ล้อนี่ก็เป็นล้อสีเดิมใช่ไหมครับ
ล้อแม็กอะหมายถึงล้อแม็ก
ล้อแม็ก
ล้อตัวล้อแม็กเดิมครับ
ครับ
แต่ว่ายางใหม่ยางเพิ่มขนาด
ขับ MSX เป็นไงบ้างครับหลังจากเป็นแฮนนี่มาทำมาเท่าไหร่นะครับ
แผ่นตัวนี้พันกว่าบาทไม่ถึง2,000 แต่
พันกว่าบาท <coughs> คล่องไหมครับ
สำหรับผมอะสำหรับคนตัวเล็กขี่
ขับขี่อ๋อโอเคครับ
แต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่ก็เหมือนตั๊กแตนก็จะเหมือนกับเราคล่องไปอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ครับ ก็ตอนนี้คุณเอ๋มีอาชีพอะไรครับ
ก็เป็นกุ๊กอยู่
เป็นกุ๊กอยู่เนาะ
ใช่กำลังทำอยู่ตรงทองหล่อ
กุ๊กอยู่ร้านไหนครับตอนนี้
เดอะด็อกครับ
The Dog
ครับผม
มันคือ ผับหรือว่าเป็น
เป็น
ร้านอาหารปะ
เป็นร้านอาหาร
อ๋อโอเค ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ให้รีวิวรถคร่าวๆนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ